อันนี้เข้าเทียบชานหนึ่งนะครับ จะปิดการรถทางขึ้นชั่วคราว งานก่อสร้าง รถไฟทางคู่ครับ เดี๋ยวข้อดีของทางคู่นะครับสำหรับ รถวิ่งขึ้นลงได้ตลอด ก็ไม่กระทบงานก่อสร้างแล้วก็ไม่ได้กระทบกับขบวนรถมากครับ
ผู้โดยสารโปรดทราบ ที่นี่สถานีบ้านโป่ง ที่นี่สถานีบ้านโป่ง ชานชาลาจะอยู่ด้านขวาของขบวนรถโปรดระมัดระวังอันตรายขณะก้าวขึ้นลงจากขบวนรถ
สวัสดีจ้า
และโปรดตรวจสอบสิ่งของสัมภาระของท่านให้เรียบร้อยก่อนขึ้นหรือลงจากขบวนรถด้วยค่ะ
สวัสดีจ้า ของหมดเกลี้ยงเลยสิ
ขบวนรถจอดเทียบสถานีบ้านโป่งในชานชาลาที่1ขณะนี้เป็นขบวนรถธรรมดาขบวนที่ 261 ต้นทางสถานีกรุงเทพหัวลำโพงสุดปลายทางสถานีสวนสนประดิพัทธ์
เกลี้ยง ไม่มาชุดนอกอะ ไม่มาชุดนี้
ขอความกรุณาผู้โดยสารทุกท่านโปรดอย่าใช้บริเวณบันไดทางขึ้นลงหรือบริเวณข้อต่อของขบวนรถเป็นที่โดยสารเนื่องจากท่านอาจจะได้รับอันตรายร้ายแรงได้ค่ะ ขบวนรถเที่ยวนี้เมื่อออกจากสถานีบ้านโป่งไปแล้ว จะหยุดรับส่งผู้โดยสารที่สถานีนครชุม สถานีคลองตาคต
โรถสุขาระบบปิดมาด้วยนะ
สถานีโพธารามเป็นสถานีต่อไปตามลำดับค่ะ สถานีบ้านโป่งในนามของการรถไฟแห่งประเทศไทยขอขอบคุณผู้โดยสารทุกท่านที่ใช้บริการของการรถไฟในการเดินทาง ขอให้ผู้โดยสารทุกท่านเดินทางสู่จุดหมายปลายทางโดยสวัสดิภาพและหวังเป็นอย่างยิ่งว่าในการเดินทางครั้งต่อไปการรถไฟคงมีโอกาสได้ให้บริการท่านอีก ขอขอบคุณค่ะ